สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ทุกคนนะคะ พบกับครูเอกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มคำหรือวลีและประโยคไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ ความหมายของประโยคนะคะ ประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่เรียงต่อกันอย่างเป็นระเบียบ และมีใจความสมบูรณ์ค่ะ ส่วนประกอบของประโยคนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูเอได้บอกเด็กๆไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนประกอบของประโยคค่ะ จะประกอบไปด้วยภาคประธานและก็ภาคแสดงนะคะ ภาคประธานค่ะ ภาคประธานนะคะ คือคำหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นผู้กระทำอาจมีบทขยายมาประกอบ เพื่อทำให้มีใจความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนประกอบของภาคประธานค่ะ จะประกอบไปด้วยประธานแล้วก็ขยายประธานนะคะ ส่วนภาคแสดงนะคะ ภาคแสดงคือคำหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นตัวแสดงการกระทำของประธาน อาจมีส่วนขยายและกรรม เพื่อทำให้ใจความของประโยคสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนประกอบของภาคแสดงค่ะ ก็จะมีกริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรมค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยค เด็กผู้ชายกระโดดเชือก ภาคประธานนะคะ ก็คือเด็กผู้ชายค่ะ ส่วนภาคแสดงนะคะ ก็คือกระโดดเชือกนั่นเองค่ะ ฝนตกหนัก ฝนเป็นประธาน ตกเป็นกริยา หนักขยายกริยานะคะ สุนัขตัวใหญ่ไล่แมวสีเทา สุนัขนะคะเป็นประธานค่ะ ตัวใหญ่นะคะจะขยายประธานค่ะ ไล่เป็นกริยาค่ะ แมวเป็นกรรมนะคะ ส่วนสีเทานะคะ คือขยายกรรมค่ะ ประโยคนะคะ แบ่งได้เป็น2ชนิดนะคะ 1. ประโยค2ส่วนค่ะ จะประกอบไปด้วยประธานและกริยานะคะ 2. ประโยค3ส่วนค่ะ จะประกอบไปด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรมค่ะ เรามาเรียนรู้ประโยค2ส่วนกันก่อนนะคะ ประโยค2ส่วนคือประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยา ตัวอย่างค่ะ เต่าคลาน เต่าเป็นประธาน คลานเป็นกริยาค่ะ รถยนต์แล่น รถยนต์เป็นประธาน แล่นเป็นกริยาค่ะ ฝนตก ฝนเป็นประธาน ตกเป็นกริยาค่ะ ครูสอน ครูเป็นประธาน สอนเป็นกริยาค่ะ เจนนี่หัวเราะ เจนนี่เป็นประธาน หัวเราะเป็นกริยาค่ะ เธอคนนั้นนอนหลับ เธอเป็นประธาน คนนั้นขยายประธาน นอนเป็นกริยา หลับขยายกริยาค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยค3ส่วนค่ะ ประโยค3ส่วนคือประโยคที่ประกอบด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ เราปลูกต้นไม้ เราเป็นประธาน ปลูกเป็นกริยา ต้นไม้เป็นกรรมนะคะ ชาวประมงจับปลา ชาวประมงเป็นประธานค่ะ จับเป็นกริยา ปลาเป็นกรรม แม่นกคาบเหยื่อ แม่นกเป็นประธาน คาบเป็นกริยา เหยื่อเป็นกรรมค่ะ ฉันซื้อโทรศัพท์ ฉันเป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา โทรศัพท์เป็นกรรมนะคะ น้องของฉันดื่มชานมไข่มุก น้องเป็นประธานค่ะ ของฉันขยายประธาน ดื่มเป็นกริยา ชานมไข่มุกเป็นกรรมนะคะ แม่ทำอาหาร แม่เป็นประธานค่ะ ทำเป็นกริยา อาหารเป็นกรรมนะคะ พี่ของผมเรียนออนไลน์ พี่เป็นประธาน ของผมขยายประธานค่ะ เรียนคือกริยา ออนไลน์เป็นกรรมนะคะ เจ้านายฉีกกระดาษ เจ้านายเป็นประธาน ฉีกกริยา กระดาษเป็นกรรมค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคและส่วนประกอบของประโยคจาก PowerPoint ของครูเอไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูเอมีคลิปความรู้เกี่ยวกับประโยคและส่วนประกอบของประโยคให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ เราไปเรียนรู้จากคลิปความรู้กันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในวันนี้เรามารู้จักกับประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ วันนี้กิ่งอารมณ์ดี ตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำขนมกล้วยของโปรดของแก้ว
แก้วมากินขนมกัน นี่ไง ขนมกล้วยที่แก้วชอบ พี่กิ่งช่วยแก้วแต่งประโยคหน่อยสิ ประโยคอะไรหรอ ไหน ขอดูหน่อยสิ นี่ไง แต่แก้วยังไม่เข้าใจเลยว่าประโยคคืออะไร ประโยคก็คือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบ และมีเนื้อความครบบริบูรณ์ว่าใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ซึ่งจะประกอบไปด้วย ภาคประธานและภาคแสดงจ้า ภาคประธานกับภาคแสดง ต่างกันยังไงอะคะ ภาคประธานเป็นส่วนที่บอกให้รู้ว่า ใคร หรือสิ่งใด เป็นผู้กระทำอาการ หรือเป็นเหตุการณ์ใด ซึ่งจะประกอบไปด้วย ประธานและส่วนขยายประธาน ส่วนภาคแสดงนั้นเป็นส่วนที่บอกอาการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประกอบไปด้วย กริยา ส่วนขยายกริยา กรรม และส่วนขยายกรรมจ้า และกว่าจะมีประโยคได้เนี่ย ก็ต้องมีโครงสร้างด้วยนะ ซึ่งโครงสร้างประโยคแบ่งเป็นสองแบบ คือประโยคสองส่วน และประโยคสามส่วนจ้า ประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วน ต่างกันยังไงคะ ถ้าอย่างนั้นมาดูประโยคสองส่วนก่อนดีกว่า ประโยคสองส่วนประกอบด้วย ประธานกับกริยา ยกตัวอย่างเช่น หมูเดินคำว่าหมู คือประธาน และคำว่าเดิน คือคำกริยาจ้า และเพื่อความชัดเจนมากขึ้น อาจเติมส่วนขยายเข้าไปก็คือ หมูเดินช้า ในที่นี้จะเติมส่วนขยายกริยาลงไป นั่นก็คือคำว่า ช้า เรามาดูอีกตัวอย่างนะ นั่นก็คือ นักเรียนคุยคำว่านักเรียนคือประธาน และคำว่าคุย คือกริยาจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุยเสียงดัง ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และส่วนขยายกริยา คือคำว่าเสียงดังจ้า เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะ นั่นก็คือคำว่า น้องนอนหลับคำว่าน้อง คือประธาน และคำว่านอนหลับ คือกริยาจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป เช่น น้องของฉันนอนหลับสบาย ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ของฉัน และเติมส่วนขยายกริยาลงไป คือคำว่าสบายค่ะ
เอาล่ะครับน้องๆ พักกันสักครู่แล้วค่อยมาดูประโยค3ส่วนกันต่อนะครับ
รู้จักกับประโยคสองส่วนกันไปแล้ว มารู้จักกับประโยคสามส่วนกันบ้างนะ
เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
แล้วประโยคสามส่วนมีอะไรบ้างคะ ประโยคสามส่วนจะประกอบไปด้วย ประธาน กริยา และกรรม ยกตัวอย่างเช่น นกจิกหนอนคำว่านก คือประธานคำว่าจิก คือกริยา และคำว่าหนอน คือกรรมจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือนกตัวสีเหลืองจิกหนอนตัวอ้วน ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ตัวสีเหลือง และส่วนขยายกรรม คือตัวอ้วน คุณยายเก็บดอกมะลิคำว่าคุณยายคือประธานคำว่าเก็บ คือกริยา และคำว่าดอกมะลิ คือกรรมจ้า และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือคุณยายของฉันเก็บดอกมะลิ ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ของฉัน และตัวอย่างสุดท้าย คือแมวจับหนูคำว่าแมว คือประธานคำว่าจับ คือกริยา และคำว่าหนู คือกรรม และเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป คือแมวของวินจับได้หนูตัวใหญ่ ในที่นี้จะเติมส่วนขยายประธานลงไป นั่นก็คือคำว่า ของวิน ส่วนขยายกริยา คือคำว่าได้ และส่วนขยายกรรม คือคำว่าตัวใหญ่จ้า
เข้าใจกันแล้วนะครับ กับประโยคและส่วนประกอบของประโยค
เด็กๆได้เรียนรู้ประโยคและส่วนประกอบของประโยค ทั้งจาก PowerPoint และจากคลิปความรู้ไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอก็มีใบงานจะให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของใบงานกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับงานที่คุณครูเอจะให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะ คุณครูเอจะให้เด็กๆทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะนำคำที่กำหนดไปแต่งเป็นประโยคที่มีประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะจำนวน10ประโยคค่ะ สามารถใช้คำซ้ำได้นะคะ คุณครูเอให้คำนานะคะ ตัวอย่างค่ะ แม่กิน มะม่วงนะคะ แม่กินมะม่วงค่ะ หรือตัวอย่างค่ะ แม่ ปลูกต้นไม้ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังคะ โดยให้เด็กๆทำดังนี้นะคะ เด็กๆเขียนวันที่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเขียนตรงกลางหน้ากระดาษว่าเรื่องประโยค เขียนคำชี้แจงค่ะ แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้10ประโยคนะคะ เด็กๆไม่ต้องลอกคำจากในตารางลงในสมุดนะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยคจำนวน10ข้อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันคุณครูเอมีเพลงให้เด็กๆฟังค่ะ ชื่อเพลงว่าประโยค3ส่วนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ไปฟังเพลงประโยค3ส่วนกันเลยค่ะ
ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน